สวัสดีครับ Thesis The Series EP 2 ครับ หลังจากที่เราได้ pitch ผ่านไปแล้วเนี่ย อย่าเพิ่งครับ มันยังไม่ได้เริ่มกระบวนการในการทำหนังเลย ไม่ได้แปลว่า pitch วันนี้เสร็จพรุ่งนี้ได้ทำเลย กระบวนการต่อไปครับจะต้องเข้าสู่กระบวนการวิจัยครับ เพราะแน่นอนว่านี่คือการทำวิทยานิพนธ์ครับ ซึ่งแปลว่ามันจะต้องเกิดจากการวิจัยก่อนครับ ซึ่งอาจารย์เขาจะกำหนดไว้เลยว่าในอาทิตย์ต่อไปหลังจากที่ pitch เสร็จแล้วเนี่ย สิ่งที่จะต้องนำเสนอก็คือ 1 หัวข้อ 2 ที่มาและ 3 ว่าสมาชิกแต่ละคนทำหน้าที่อะไรกันบ้าง นั่นหมายความว่าอะไรคำว่าเสร็จมันไม่มีอยู่จริงครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะต้องทำการรวมข้อมูลกับเพื่อนครับ research เอยอะไรเอยซึ่งในขั้นตอนแรกๆเนี่ยในการเป็นขั้นตอนการรวบรวมข้อมูลน่ะหน้าที่แต่ละคนที่จะเป็นโปรดิวเซอร์ DP อะไรอย่างเงี้ยมันจะยังไม่ชัดเจนมากใช่ไหมเพราะมันจะต้องช่วยกันหาข้อมูลกันก่อน ซึ่งพอเราหาข้อมูลเสร็จปุ๊บเราจะนำเสนอฮะ feel เดียวกับการ pitch หนังเลยแต่คราวนี้ครับจะไม่ใช่แค่ 3 คนที่ไปยืนอยู่หน้าห้องแต่ทุกคนในกลุ่มจะต้องไปยืนอยู่หน้าห้องครับ ซึ่งหมอ moment นั้นนะมันรู้สึกแบบ อุ้ยหัวใจเต้นแรงมากอะเพราะว่าคราวนี้คือจะเป็นครั้งแรกที่เราต้องเผชิญหน้าอาจารย์และอาจารย์ก็จะเห็นว่าเอ๊ะใครบ้างในกลุ่มที่มี ซึ่งพอเราไปยืนใช่ไหมอ่ะพี่ขิงก็ทำหน้าที่แบบว่าเริ่มเล่าไปและประโยคแรกที่อาจารย์ทักก็คือ ถ้านี่ไม่ใช่การที่หัวใจจะวายคาอยู่ตรงนั้นคือความรู้สึกตอนนั้นมันคือแบบ เฮ้ยคือมันไม่ได้ผิดที่ใครเลยนะคือเราแค่เอาข้อมูลใน research ของเรามาใส่มาไม่หมดเพราะเราคาดว่าโอเคสไลด์คงไม่ได้การตัวอักษรเยอะขนาดนั้นและยิ่งประกอบกับ B5 dot อะลงชื่อเป็นกลุ่มแรกเราก็เลยไม่ได้เห็นของกลุ่มอื่นมาก่อนใช่ไหมเราเลยแบบ โอ้ยชิบหายแล้วมันไม่ง่ายซะแล้วสิไม่เคยคิดว่าง่ายด้วยแต่มันแบบพอมาได้ยินอาจารย์แบบว่าอย่างนี้ผิดนะอย่างนี้ต้องแก้นะจริงๆมันต้องเล่าอย่างนี้แล้วแบบหัวใจมันเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วใจคือ เฮ้ย นี่ขนาดเริ่มต้นยังขนาดนี้เลยอะคือความรู้สึกเราตอนนั้นนะคือไม่ได้ผิดหวังในตัวเขาเลยนะเพราะว่ามันคืองานกลุ่มคือมันต้องรับผิดชอบร่วมกันอยู่แล้วแต่ความรู้สึกเราอะมันเป็นแบบว่าทำไมเราถึงไปช่วยเพื่อนตอนนั้นไม่ได้ตอนนั้นมันเหมือนเพื่อนเราโดนแบบปู้ยี่ปู้ยำอยู่หน้าห้องอะแล้วมันก็เป็นความรู้สึกที่ เฮ้ยแย่อะคือเรารู้สึกว่ามันไม่ได้อยากทำผิดเลยอะแล้วมันก็ไม่ได้แบบผิดแบบผิดเลยอะเราแค่แบบว่าไม่ได้เอาข้อมูลมาครบให้อาจารย์แล้วก็เลยแบบ เฟลอะคือออกมาปุ๊บอะความรู้สึกคือต่อให้เพื่อนจะพิมพ์กันในแชทว่าแบบมันเก่งแล้วเว้ยมันดีแล้วมันดีแล้วแต่ความรู้สึกลึกๆเราคือ มันดีได้มากกว่านี้เราอยากจะบอกอาจารย์แบบที่ปรึกษาเลยอยากจะบอกทุกคนว่าแบบเฮ้ยผมขอโทษพวกเราขอโทษพวกเราไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้ผิดอะคือไม่อยากให้ใครผิดหวังเลยแต่เราอยากให้แบบงานมันออกมาดีที่สุดซึ่งอาจารย์เวลาเขาด่าเขาไม่ได้ด่าแบบเอาอารมณ์นะแต่เขาแบบต้องการให้งานหรือหนังอะมันออกมาดีจริงๆเพราะว่าถ้า research มันแน่นการทำเล่มวิจัยเพื่อจบมันก็จะง่ายขึ้นหรือว่า research มันแน่นการเอาไปพัฒนาต่อในรูปแบบของบทมันก็จะง่ายขึ้นซึ่งพอออกมาจากห้องคือแต่ละคนคือ คือเหมือนวิญญาณนะคือต่อให้อาทิตย์เนี่ยจะเป็นแค่ขิงคนเดียวที่พูดแต่ทุกคนนะไปอยู่ตรงนั้นรับแรงกดดัน อาจจะไม่เท่ากับขิง แต่ว่าทุกคนคือแบบ feel pressure อ่ะคือเหมือนแบบมี stand อยู่ข้างหลังทุกคนนะแล้วแบบ <sighs> มันเป็นความรู้สึกหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เออเราคงจะจำมาเพราะว่าความรู้สึกนี้ไม่ได้มีทุกปีนะก็หวังว่าทุกคนจะชอบการ Thesis The Series EP นี้อาจจะไม่ได้มีอะไรมาก เพราะว่าเป็นการอัปเดตในรอบที่ 1 ก็หวังว่าจะติดตามซีรีส์นี้กันต่อไปแล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ